5 ปีกว่าครับ ไม่มีลูก เขาเรียกว่าปาล์มกระเทยครับผม อยู่หลังวัดหมานิก อำเภอถลางภูเก็ตครับ เดี๋ยววันนี้วันที่ 17 ผมจะใส่ นะครับบำรุง ผล วันนี้วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการทดลองใส่ 3 ช้อนโต๊ะกินข้าว แล้วหลังจากนี้ค่อยมาดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะ เป็นยังไง โอเคครับผม ต้นปาล์มกระเทย เมื่อครั้งก่อนน้น เดือนกุมภาที่เรามาใส่ปลายเดือน และวันนี้วันที่ 20 สิงหา ระยะเวลาที่เราทำการทดลองใส่ กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาครับห่วงระยะเวลา นี่ครับ ผลิตผลที่ออกมา จากคิวแพลนสูตร 2มันมีสิ่งนี้ขึ้นมาที่ต้นปาล์ม นี่ครับ นี่ครับร่องรอยความเป็นตัวผู้ของเขา แล้วก็ทุกวันนี้เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวผู้ไม่ตัวผู้ดูเองครับแต่ตอนนี้ทลายแบบนี้ครับ นี่ครับผม นี่เป็นการพิสูจน์ได้ ต้นนี้ เราเริ่มใส่เมื่อเดือน กุมภาพันธ์ปลายเดือนนี่สิงหาวันที่ 20 2565 นี่ครับผม โอเคครับผม